สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot คลิปต่อไปนี้จะเป็นคำทำนายดวงชะตาประจำราศีเกี่ยวกับการงานการเงินความรัก ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ของชาวราศีมีน หรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะ ซึ่งคำทำนายนี้จะเป็นลักษณะพลังงานรวม มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างตามจังหวะชีวิตของเรานะคะคำทำนายบางอย่างอาจไม่ตรงกับพลังงานของบางคน บางอย่างพี่ไพ่ขึ้นมาในลักษณะการเตือนสติ ขอให้เลือกรับพลังงานดีๆไปนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มคำทำนายเกี่ยวกับการงานกันก่อนเลยนะคะ ภาพรวมพี่ไพ่มาเป็น 12th house ก็คือภพเรือนที่ 12 นะคะ ซึ่งเป็นภพเรือนของราศีมีนด้วย เป็นเรื่องเกี่ยวกับจินตนาการความฝัน การเสพติดสิ่งของหรือพฤติกรรมบางอย่าง เป็นเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องการปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง การสูญเสียซึ่งอาจจะเป็นในแง่ของค่าใช้จ่ายที่มีเข้ามานะคะ เรือนนี้เปรียบได้กับไพ่แฮงแมนนะ อาจส่งผลให้บางเรื่องเกิดความล่าช้า หรืออาจมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด รวมทั้งอาจจะหมายถึงให้เราปล่อยวางหรือให้อภัยเรื่องที่ทำให้เราเสียใจในอดีตนะคะ เพื่อที่จะให้เราก้าวต่อไปนะ ไพ่หลักการงานนะคะ พี่ไพ่ให้มาเป็น Wheel of Fortune ปกติไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเสมอ เช่น การโยกย้ายงานไปในที่ที่เราอยากไป ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะ แต่ในกรณีนี้ไพ่ภาพรวมเขาเป็นเรือนที่ 12 ซึ่งเป็นเรือนวินาศนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยอาจเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับมือ ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะให้เกิดมันอาจจะถูกเลื่อนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ใบแรกพี่ไพ่มาเป็น The Lovers นะคะ มีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจเกี่ยวกับงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนงาน ซึ่งอาจเป็นเส้นทางเลือกที่เราค่อนข้างคิดหนัก หรือเป็นกังวลว่าสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยมันจะถูกหรือไม่นะคะ ปกติแล้วเนี่ย Lovers จะเน้นให้คุณตัดสินใจโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ระยะยาวมากกว่าระยะสั้นนะ ถึงแม้ว่าทางเลือกนั้นน่ะคุณอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ แต่มันจะส่งผลดีกับคุณ แต่ในกรณีนี้เนี่ย พี่จะขออ่านว่าให้ใช้สัญชาตญาณของตัวเองนำทางนะคะ เพราะไพ่ภาพรวมเนี่ยพบที่เรือนที่ 12 มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณสัญชาตญาณได้นะ พี่คิดว่า คุณจะรู้สึกได้ว่าอันไหนมันใช่หรือไม่ใช่สำหรับเรานะคะ ใบต่อมา Six of Swords 6 ดาบ เป็นไปได้ว่าสถานการณ์ในเรื่องงานที่เราเจออยู่เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกอึดอัด หรือมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ หัวหน้างานก็ได้ หรือเราคิดว่าเราเองอาจไม่เหมาะกับงานนั้น มันทำให้เราพยายามคิดหรือหาวิธีที่จะออกจากสถานการณ์ตรงนั้นไปสู่ที่ที่ดีกว่า แต่เราอาจจะยังหาทางออกไม่เจอหรืออยู่ระหว่างทางที่ตัดสินใจนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นอีกใบที่ให้เราใช้สัญชาตญาณนำทางนะ แล้วก็ปล่อยวางความวิตกกังวลต่างๆ นอกจากนี้เนี่ย6ดาบยังหมายถึง การที่คุณมีโอกาสได้เดินทางอาจจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยเขาก็เป็นพลังงานต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะ ใบต่อมา Nine of Pentacles อัศวินเหรียญนะคะ บางคนคิดเปลี่ยนงานจริงๆนะ แต่เหมือนว่ามันยังติดยังไปไม่ได้ในตอนนี้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะตั้งเป้าหมายในการทำงานว่าต้องเสร็จภายในวันนั้นวันนี้ แต่ปรากฏว่ามีเหตุให้เราไม่สามารถทำได้ตามแผนงานนะคะ มีอารมณ์ของความเบื่อหน่ายเข้ามาบ้าง ทำให้งานเรามันล่าช้านะ หรือใช้เวลานานกว่าที่คิดนะคะ ปกติแล้วเนี่ยอัศวินเหรียญเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นไปให้ตามแผนงานที่วางไว้ ทำอะไรใช้ความสม่ำเสมอในการทำงาน แต่กรณีนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างทำให้คุณไขว้เขวออกนอกลู่นอกทางนะคะ ใบต่อมา The Devil มันอาจเป็นไปได้ว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกจริตกับเรานะ ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ หรือบางคนเนี่ยมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างทำให้เราขาดอิสระในการคิดตัดสินใจก็เป็นได้ หรือบางคนเนี่ย คิดที่จะลาออก แต่ก็ยังตัดสินใจออกไม่ได้สักทีนะคะ เพราะห่วงงานในความรับผิดชอบของตน กลัวว่าจะไม่มีใครมาทำแทนอะไรประมาณนั้นนะ มันถึงมีไพ่6ดาบขึ้นมาให้คุณรู้จักปล่อยวางบางเรื่องนะคะ จากเด็กเดวิลเนี่ยมันจะมีเด็ก2คนที่มีโซ่ตรวนอยู่ที่คอใช่ไหมคะ แต่เขาไม่ได้ถูกตรวนด้วยปีศาจนะคะ เขาเต็มใจที่จะอยู่ในสภาวะนั้นเอง นั่นก็หมายความว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราหลุดพ้นจากสถานการณ์นั้นได้ แต่เราเองเนี่ยยังไม่ยอมที่จะออกมาจากตรงนั้นก็เป็นได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าจะหลุดพ้นจากการพันธนาการนั้นหรือไม่นะคะ ใบต่อมา Page of Swords เด็กถือดาบ สำหรับคนที่ไปสัมภาษณ์งานใหม่ไว้ แล้วเรารอฟังข่าวว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ มันอาจจะมีการดีเลย์ได้นะคะ หรือใครที่มีปัญหาที่ต้องแก้ไข มันก็ต้องอยู่ในช่วงระยะเวลาการรอเคลียร์นะ ต่อมา Nine of Pentacles 9 เหรียญ ในกรณีที่ปัญหามันอยู่ในขอบเขตที่เราสามารถจัดการได้เนี่ย ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นการแนะนำว่าให้เราพยายามไม่ต้องพึ่งพาใครที่จะแก้ไขปัญหา ถ้าเราสามารถทำเองได้นะคะ ให้เรามีอิสระทางความคิดและลงมือทำ หากเรามีอำนาจที่จะทำตรงนั้นได้ เราอาจจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจ คุณไม่กล้าทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาคนอื่น หรือกลัวถูกตำหนินินทา ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับการสื่อสารได้นะ อาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีก็เป็นได้ บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องฟังทั้งหมดนะ หากมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับงานใดๆ ให้เราใช้สัญชาตญาณควบคู่ไปกับเหตุผลที่เรามีไตร่ตรองและหาทางแก้ไขปัญหานั้นนะคะ ใบต่อมา Ace of Cups นะคะ ให้ใช้เซนส์ของเราประกอบนะ ปกติราศีมีนบางคนยังมีเซนส์แรงอยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้หนึ่งถ้วยยังหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่น่าพอใจ คิดว่าเหตุการณ์ความล่าช้าที่อ่านมาในตอนแรกเนี่ยน่าจะเกิดเฉพาะช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ พอถึงปลายเดือนแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่สภาวะปกติ คุณจะได้รับข่าวดีละ แล้วก็ได้เริ่มงานใหม่ละ ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โล่งใจได้นะคะในช่วงปลายเดือน Eight of Swords 8 ดาบ เป็นไปได้ที่บางคน อาจมีความไม่เชื่อในเรื่องเซนส์ของตัวเองนะ ยังรู้สึกกังวลและสับสนอยู่ หรือยังไม่ยอมปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง พี่พันธ์แนะนำว่าถ้าเราหลับยากหรือใจไม่สงบนะคะ ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทำสมาธินะคะ มันอาจจะช่วยได้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูการเงินของชาวราศีมีนกันนะคะ ไพ่หลักพี่ไพ่มาเป็น Tower นะคะ ได้เหมือนกับชาวราศีกุมเลย มีเกณฑ์ที่มีค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันนะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ มีเกณฑ์เสียต้องซ่อมหรือต้องเปลี่ยนใหม่นะ ในเด็กนี้นะคะ จะเห็นรูปพายุฝนค่อนข้างชัดเจนนะ อีกเรื่องนึงคือต้องระวังคือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมแซมบ้านจากพายุฝนก็ได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ย Tower ยังเตือนให้เราระวังเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะ ใบต่อมา The Fool คุณมีเกณฑ์ที่ใช้จ่ายเงินโดยไม่ยั้งคิด โดยไม่มีการวางแผนนะ หรือบางคนมีการใช้จ่ายเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศก็ได้ และก็เป็นไพ่อีกใบที่เตือนให้เราระวังเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงต้องรอบคอบ โดยเฉพาะคนที่มีแนวโน้มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือจับโครงการอะไรใหม่ๆ ที่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อน ต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบก่อนนะคะ Queen of Cups ราชินีถ้วย ไพ่ใบนี้ค่อนข้างคลาสสิกมากเวลา ถามเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ พี่มักจะทายว่ามีปัญหาให้ไปหาแม่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะหมายความว่าหากคุณมีปัญหาด้านการเงิน คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ซึ่งพลังงานเขาคนนั้นจะเป็นพลังงานหยิน เราก็จะนึกถึงแม่หรือญาติที่เป็นฝ่ายผู้หญิงนะคะ หรืออาจจะหมายถึงเป็นช่วงที่คุณมีใจเมตตากรุณา คุณจะใช้เงินไปในทางการบริจาคทำบุญทำทาน หรือเลี้ยงดูปูเสื่อบริวารก็ได้นะ ใบต่อมา Nine of Cups อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยเนี่ยจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าคุณมีวาทศิลป์ในการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้านะคะ มีแนวโน้มหาเงินได้จากคำพูดที่ดีๆของเรานะ หรือการที่คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไม่เหมือนใครเนี่ยก็สามารถทำเงินให้คุณได้นะคะ ไปต่อมา The Moon พอสองใบนี้รวมกันเนี่ยกลายเป็นว่ามีปัญหาให้ปรึกษาหมอดูนะคะ <laughs> อันนี้ขำๆนะคะ ดูคุณเป็นคนที่มีความชอบเรื่องแนวๆนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นสายมู คุณชอบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่แน่การที่คุณเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย อาจจะเดินทางไปมูเตลูก็เป็นได้นะคะ ในเรื่องการเงิน The Moon ยังหมายถึงโชคลาภที่เกิดจากการฝันบอกเหตุหรือพวกลางสังหรณ์ก็ได้นะ และดูว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนเซนส์ของคุณจะแรงเป็นพิเศษ เพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้นทั้งสองใบเลย นอกจากนี้ The Moon ยังเตือนให้เราระวังเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจด้านการเงินที่อาจผิดพลาดได้นะคะ เนื่องจากข้อมูลที่ได้มาไม่ชัดเจนหรือไม่ครบถ้วน อันไหนจริงอันไหนเท็จต้องระวังนะคะ ใบต่อมา Ten of Swords 10 ดาบ พลังงานมันไปสอดคล้องกับ The Fool นะ 10 ดาบเนี่ยหมายถึงการสิ้นสุดของอะไรบางอย่าง ส่วน The Fool หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ เป็นไปได้ว่ากรณีของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงสิ้นสุดโปรเจกต์นั้น แล้วคุณก็มี plan ที่จะต่อโครงการใหม่ๆ ซึ่งอาจต้องใช้เงินทุนสักก้อนเพื่อที่จะไปสั่งของมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ย10 ดาบ อาจจะหมายถึงต้องระวังเรื่องภาระค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างหนัก คิดว่าเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่เหมาะสมสำหรับคุณที่จะเสี่ยงโชคใดๆนะ ถึงแม้ว่าจะมีฝันบอกลางบอกเหตุก็ตาม มันก็อาจจะเฉียวไปเฉียวมานะคะ Two of Wands สองไม้ สมดุลด้านบัญชี การเงินที่ต้องระวัง ให้ระวังรายจ่ายที่มากกว่ารายรับนะ หรือสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ที่กำลังหมดสัญญางานเก่าไปเนี่ย ก่อนจะเริ่มงานใหม่ได้ อาจจะมีช่วงที่ต้องรอก่อนสักระยะนะคะ The Devil นี่ก็เป็นอีกใบที่บ่งบอกว่ารายได้ไม่สมดุลกับรายจ่ายนะคะ บางคนมีภาระหนี้สินนะ บางคน10ดาบบวก Devil เนี่ยหมายถึงมีเกณฑ์เสียทรัพย์ในสิ่งที่ไม่ควรเสียนะ เช่นเงินสวยเงินใต้โต๊ะ หรือหลีกเลี่ยงการพนันทุกชนิดนะคะ อันนี้ต้องเตือนเลยถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวได้นะ สิ่งที่อ่านไปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ขอย้ำอีกทีนึงนะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ มันอาจเกิดเฉพาะบางคนเท่านั้นนะ ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะ แต่ในทางที่ดีของเดวิลเขาก็มีเหมือนกันนะคะ อีกนัยหนึ่งก็คือคุณหมกมุ่นอยู่กับการทำงานหาเงิน แต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับบางคนอาจหมายถึงมีเกณฑ์ได้กู้แบงค์ผ่านก็ได้นะ ใบต่อมา The Lovers นะคะ บางคนนี่ติดแฟนหนักมากนะคะป๋าเปเจ๊เปมาเองเลย มันจะออกแนวเจ้าบุญทุ่มนะคะ อีกความหมายหนึ่งของ The Lovers ในเรื่องการเงินก็คือการตัดสินใจเรื่องการเงินที่หุนหันพลันแล่น ต้องระวังทำอะไรต้องหา option หรือ choice มาเปรียบเทียบส่วนได้ส่วนเสียนะคะ สรุปทั้งการงานและการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้เนี่ย ต้องตั้งสติรับมือดีนะคะ ต้นร้ายแต่ปลายดีนะ แต่ไม่ต้องวิตกกังวลไป เพราะมันเป็นการทำนายประจำเดือน มันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ ต่อไปเราจะดูความรักของชาวราศีมีนกันนะ ใบหลักพี่ไพ่มาเป็น Death อย่าเพิ่งห่อเหี่ยวใจนะ Death ในที่นี้ ถ้าหมายถึงคนก็จะหมายถึงชาวต่างชาติ ต่างภาษาต่างประเทศได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับความตาย เช่นแพทย์พยาบาล คนขายประกัน หรือพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นรักที่ต้องอยู่ไกลกันก็ได้นะ ถ้าเป็นสถานการณ์เนี่ย Death จะแนะนำให้คุณปล่อยวางความเสียใจในอดีตเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรืออาจจะหมายถึงว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของเราก็ได้ เช่น คนโสดก็จะไม่โสดอีกต่อไปนะคะ นอกจากนี้ Death เขามีราศีพิจิกเป็นราศีประจำไพ่นะ เป็นภพเรือนที่ 8 อาจจะเกี่ยวข้องกับความหมกมุ่นและการจากราได้นะคะ เดี๋ยวพี่ขอเปิดให้ครบก่อนแล้วอ่านทีเดียวนะคะ Magician มีการเริ่มต้นใหม่จริงๆ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะ Three of Wands 3 ไม้ Six of Swords 6 ดาบนะคะ Ten of Swords 10 ดาบการสิ้นสุด The Star นะคะโอ้ไพ่เขาดิ้น Nine of Cups อัศวินถ้วย King of Cups ราชาถ้วยนะคะ สรุปความรักของชาวราศีมีนนะ มันจะมี Major Arcana ที่ขึ้นมาเด่นๆด้วยกัน 2 ใบก็คือ Magician แล้วก็ The Star นะคะ มันจะบ่งบอกถึงเหตุการณ์สำคัญที่จะส่งผลกับเรา Magician เนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่นะ และแน่นอนว่าก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ มันต้องมีการจบความสัมพันธ์เก่าก่อนนะคะ มันมี10ดาบขึ้นมา บ่งบอกว่าบางคนได้ตัดสินใจเลิกรากับคนรักเก่าไป คุณอาจอยู่ในสถานะไม่พลังงานมันไปสอดคล้องกับ Death นะ 6 ดาบเนี่ย พี่ไพ่แนะนำให้คุณปล่อยวางความรู้สึกเศร้าเสียใจจากความสัมพันธ์ในอดีตเพื่อ move on ต่อไปนะคะ และในเด็กเนี่ยเขาจะเป็นรูปลงเรือพายเรือไปมุ่งหน้าหาฝั่งนะคะ ซึ่งเขาจะไปกับเด็ก นั่นหมายความว่าบางคนอาจจะมีลูกติดด้วยนะคะ แล้วเขามุ่งหน้าไปเนี่ยไปด้วยความหวังนะ The Star เนี่ยหมายถึงความหวังก็ได้ ว่าจะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามานะคะ Magician เนี่ยเป็นการเจอแบบไม่คาดฝันด้วยเป็น ideal partner เลยนะ เป็นคนที่มีนิสัยต่างจากเรามาเติมเต็มส่วนที่หายไป เขาจะเป็นคนฉลาด มีความสามารถรอบด้าน ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีวุฒิภาวะพอสมควรจะไปง้องแง้งใส่เขาไม่ได้นะคะ เขาจะอาจจะเป็นคนธาตุลมได้แก่ชาวราศีเมถุนตุลกุม แล้ว The Star เนี่ยบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่ ตรงสเปคของคุณทั้งด้านหน้าตาและนิสัยใจคอนะ Star ที่มากับราชาถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการเยียวยานะคะ เขาเนี่ยจะเข้ามาพูดคุย มาปลอบใจทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทำให้เราลืมสิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นในอดีตได้ และอัศวินถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกว่าการพูดคุยเนี้ยมันแฝงไปด้วยความรู้สึกดีๆ แฝงไปด้วยนัยยะว่าเขาชอบเรานะคะ ส่วนเพจเหรียญเนี่ย มันบ่งบอกว่าความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปได้ดีมีความจริงจังนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องกล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้นะ ส่วนสามไม้เนี่ยคุณจะ enjoy กับการไปไหนมาไหนกับเขานะ ไปออกเดทไปต่างจังหวัด ความรักดูดีนะคะสำหรับบางคนอาจจะหมายถึงรักทางไกลก็ได้ ที่เราต้องพูดคุยสื่อสารกับเขาผ่านออนไลน์ หรือบางคนก็อาจจะไปเจอคนคนนี้ผ่านเว็บไซต์หาคู่ หรือคุยผ่าน TikTok อะไรประมาณนี้เหมือนพี่ฮงกับน้องรถไถอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle อีก 4 ใบเป็นการอ่านแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ใบแรกพี่ไพ่มันเป็น invitation การเชื้อเชิญนะคะ พี่ไพ่จะสื่อว่าคำพูดของเรานะสำคัญ วาจาที่เราเปล่งออกไป บางครั้งเนี่ยมันมีพลังงานที่จะดึงดูดพลังงานบางอย่างกลับมาหาเรา หากเราพูดในสิ่งที่มันเป็นเรื่องแย่ๆเนี่ย มันอาจจะไปดึงดูดพลังงานลบๆกลับมานะคะ ดังนั้นเนี่ยให้เราเลือกพูด แต่สิ่งดีๆ หรือใช้คำพูดอย่างระมัดระวังนะ เช่น วันนี้ฉันสวยและรวยมากอย่างนี้นะคะ พูดไปได้เลย มันจะเหมือนเป็นการที่เรา manifest ไปในตัวนะคะ ใบที่ 2 change course คือการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนะคะ ไม่แน่ว่าการพูดแต่สิ่งดีๆเนี่ย มันอาจนำมาซึ่งโอกาสที่ดีนะคะ ประตูในที่นี้เนี่ยหมายถึงโอกาสก็ได้นะคะ หรือไม่อีกกรณีหนึ่งหากมีใครหยิบยื่นโอกาสมาให้เรา โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ พี่ไพ่บอกว่าให้เปิดรับประตูนี้นะ คุณจะพบเส้นทางความรักที่สวยงาม ใบต่อมา belief พี่ไพ่แนะนำให้เรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เราเลือกนะคะ ว่ามันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา stretch ให้เราเพิ่มขอบเขตศักยภาพของตัวเรา ขยายขีดจำกัดของเราเพื่อความก้าวหน้าของเราในอนาคตนะคะ บางครั้งเนี่ย เราอาจจำเป็นต้องออกจาก comfort zone หรือ safe zone ของตัวเองบ้าง เพื่อไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่ท้าทายนะ ให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อการเติบโตในวันข้างหน้านะคะ มีความรู้สึกว่า ชาวราศีมีนเนี่ยจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณนะ แต่คุณอาจจะกลัวหรือลังเลที่จะเลือกตามเส้นทางนั้น แต่ขอให้มั่นใจและกล้าที่จะเลือกทำสิ่งนั้นด้วยความศรัทธา มันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ พี่ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีมีน ในเดือนมิถุนายนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิป ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ